เลสนามสกุลสำหรับรายการนี้นะคะ ถือว่าเป็นงานเลี่ยมดีไซน์ที่ลูกค้ามีความตั้งใจอยากจะให้ซอออกแบบคำที่เป็นสิริมงคลนะคะ หรือว่านามสกุลต่างๆ ให้มาอยู่ในความหมายของตัวเรือนเลสเส้นนี้ที่ลูกค้าตั้งใจทำใส่ไว้นะคะ นิยามของคำจำกัดความของคำว่าแม่นะคะ ของแต่ละท่านนะคะ ก็อาจจะมีความหมายที่อยากจะแสดงออกที่แตกต่างกัน แต่สำหรับท่านนี้ซอเชื่อว่าต้องเป็นลูกที่น่ารักมากๆแน่นอนค่ะ ซึ่งเราจะแบ่งแยกนะคะของตัวหัวเลสแล้วก็ตัวสายเป็นสองประเภทค่ะ หัวเลสชิ้นนี้นะคะ จะใช้น้ำหนักทองไปอยู่ที่ประมาณ สิบหก กรัมกว่าๆนะคะ ซึ่งจะเป็นทอง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ทางร้านขึ้นงานมาสำหรับคำนี้โดยเฉพาะที่เป็นหน้ากว้างที่ลูกค้าชอบ แล้วก็ส่วนสายจะเป็นสายทองที่เป็นทอง เก้าสิบหกจุดห้า น้ำหนัก สี่ บาทแบบตันค่ะ แล้วก็เพิ่มดีเทลการฝังเพชรเพื่อประดับนะคะตัวเลสให้ดูหรูหรามากขึ้น โดยขอบทั้งสองฝั่งจะตัดด้วยการฝังเพชรนะคะ ขนาดน้ำหนักของเพชรอยู่ที่ สอง ตังต่อเม็ดนะคะ ใช้ทั้งหมดถึง สิบสอง เม็ดด้วยกันค่ะ พอใส่ขึ้นมือแล้วจะเต็มพอดีกับหน้าแขนของลูกค้าพอดีเลยค่ะ เพราะว่าลูกค้าก็เป็นผู้ชายค่อนข้างลีนนิดนึงนะคะ และจุดที่เป็นไฮไลท์ที่สุดเลยก็คือการลงยากับคำที่ลูกค้าให้นิยามจำกัดความของคำว่าพระคุณแม่ด้วยสีลงยาที่ถูกโฉลกกับลูกค้า โดยซอเลือกนะคะ เฉดสีนี้ที่ให้เข้ากับผิวของลูกค้าค่ะ นอกจากนี้การกรุยผิวของตัวเลสนะคะที่อยู่ด้านใต้ของคำว่าพระคุณแม่จะช่วยดึงความโดดเด่นของเฉดสีให้ดูสะดุดตาและคงความหรูหรามากยิ่งขึ้นค่ะ ตบท้ายด้วยการเลเซอร์นิยามของบุคคลที่มีค่าสำหรับชีวิตของลูกค้าทั้งหมด สี่ ท่านที่อยู่ด้านหลังเลสนี้ค่ะสำหรับรายการนี้ลูกค้าสั่งทำไปโดยใช้งบอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพัน กว่าบาทเท่านั้นเองค่ะ หากท่านไหนสนใจสั่งทำเลสนามสกุลที่มีค่าหรือเลสที่แทนความหมายนิยามดีๆ ทักซอได้เลยนะคะ ที่ห้างทองรักษ์ศิริคลองหลวงปทุมธานี ซอยินดีออกแบบและให้บริการทุกท่านด้วยใจค่ะ